FC ทั้งช่องทุกท่าน วันนี้เป็นเช้าวันหวยออกเช้าวันหวยออกจะสรุปโค้งสุดท้ายให้ FC ท่านเด้อ FC ทุกท่าน FC ใหม่ FC เก่า เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะเมื่อวานนี่ไม่ว่างเมื่อวานติดธุระ วันติดธุระก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ ว่าจะลงคลิปให้เมื่อวานนี่วันที่31วันนี้ก็เป็นวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 FC ทุกท่านจงเอาไปใช้วิจารณญาณดูนะไปใช้วิจารณญาณดู สรุปเป็นโค้งสุดท้ายให้นะเขียนด่วนๆสรุปเป็นโค้งสุดท้ายนะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะไม่ได้พลาดคลิปจากทางช่องสายเขมรพารวยนะขอบคุณทุกท่าน FC ใหม่ FC เก่าที่กดติดตามที่กดไลค์กดแชร์ลงคลิปด้านล่าง วันนี้ก็สรุปเป็นโค้งสุดท้ายเช้าวันหวยออกให้ FC ทุกท่าน ให้โชคดีนะโชคดีกันทุกคนเมื่อวานนี้ก็ทำพิธีเมื่อวานก็ทำพิธีสวดน้ำตาเทียนสวดน้ำตาเทียนให้สวดน้ำตาเทียนให้ วันนี้ก็จะสรุปเป็นโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย อาจารย์วัดป่าสายเขมรหรืออาจารย์สายเขมรในช่องสายเขมรพารวยแห่งถ้ำลำไยเลขหลักร้อยคือเลขหลักร้อยมี8มี4กับ8วันไปที่4เล่นไปหางเดียวเลยญาติโยมเราไปเสี่ยงโชคจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เล่นไปหางเดียวบนหรือล่างไม่รู้แต่ให้ FC เราไปหมุนดูให้ FC เราไปหมุนดูจงใช้วิจารณญาณดูอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัว แนวทางชอบเป็นการส่วนตัวเดี๋ยวแต้มสีก่อน ชอบเป็นการส่วนตัวคือ496 FC ทุกท่านนะชอบเป็น496 496บนหรือล่างไม่รู้ แต่จะวางให้ไป4คู่ ซื้อหวยแล้วก็ต้องซื้อบนล่างแล้วก็ซื้อกลับ ซื้อกลับด้วย ใช้วิจารณญาณดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ สรุปให้เป็นเลขวิ่ง นะนี่คือเลขวิ่งเงินล้าน เลขวิ่งเงินล้านนี่ก็จะวันไปที่3 3บน3ล่างไม่รู้ ใช้ดุลพินิจดู แต่ที่จะเน้นไปก็ที่36เน้นไป2ตัว แต่อีกสูตรหนึ่งมันมี3กับ4มา1ตัวนะ FC 4นี่น่าจะไปเป็นหลักร้อย4กับ8น่าจะไปเป็นหลักร้อย4กับ3นี่จะไม่มาคู่กันนะถ้าตามสูตร ถ้ามาได้ก็คือ36นะ ก็คือ36 FC ไปพิจารณาดูก่อน เข้ามาแล้วก็ติดตามดูโฆษณาให้ทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ให้เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่าย เพื่อเป็นกำลังใจให้จะได้ติดตามแนวทาง ใหม่ก็ดีเก่าก็ดี ถ้ายังไม่มาก็ เข้ามาดูใหม่ เพื่อเป็นแนวทางเผื่อ FC มีโชคมีชัย ให้มีโชคกันทุกคนนั่นแหละ พอเป็นช่วงปีใหม่ให้ฉลองเป็นของวันปีใหม่ ฉลองปีใหม่กัน ถ้าหวยตามสูตรถ้าย้อนตามสูตรเยอะๆหวยเรานั้นที่ ลงไปให้ก่อนนะไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเงินล้านหรือจะเป็นเลขวิ่ง เลขวิ่งเงินล้านหรือจะประกบตัว4 5ตัว5ตัวมา2ตัว5ตัวมา3ตัวหรือจะเป็น4ตัวมา2ตัว มันก็เอาแน่นอนไม่ได้แต่ถ้าเราทำตามสูตรคำนวณก็ถือว่า ใช้ได้ ก็พอไปได้ พอไปได้แต่ มันก็มีเข้ามีหลุดนะ FC ทุกท่านตรงใช้วิจารณญาณดูมันก็มีเข้ามีหลุด มีเข้ามีหลุดถ้าตามสถิติของเรานี่ก็ หลุดก็หลุดยาก นะ ในซอง 50,000 ซอง 50,000 ก็ลงไปให้แล้ว4ตัวนั้นก็ลงไปให้แล้ว นะเลขติด5ตัวติด5ตัวมา2ตัวนั้นก็ลงไปให้แล้ว แต่ถ้าเราจะจับเยอะหลายตัว มันก็เยอะ7ตัวก็มี6ตัวก็มีได้ตัดออกมาเหลือ5ตัวตัดออกจาก5ตัว ให้เหลือ4ตัว FC เราต้องเอาไปใช้วิจารณญาณดู ใช้ดุลพินิจดู อันนี้ไม่ได้จับแค่นี้อย่าเพิ่งออกไปและมันจะมีอีก3คู่ข้างล่างแต่มีอีก3คู่ข้างล่างให้ FC เราเอาไปพิจารณาดู ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แต่วันนี้ก็น่าจะให้ เต็มเต็มนั่นแหละ ใครชอบเลขวิ่งก็คือ4กับ3 4 3 6 FC ทุกท่าน คือถ้าตามสูตรเราเนี่ย7กับ8มา1ตัว3กับ4มา1ตัวนะฟังไปชัดๆพร้อมกัน3กับ4มา1ตัว7กับ8มา1ตัวนะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน4กับ5มา1ตัวนะ4กับ5มา1ตัวนะถ้าตามสูตรเรานะ9กับ0มา1ตัวถ้าตามสูตรนะ ถ้าไม่หลุด ทีนี้เหลืออีก3คู่ให้ FC ไปพิจารณาดูFC ของเราไปพิจารณาดู อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะเมื่อกี้ลืมลงวันที่ให้ วันที่1 กุมภาพันธ์ 1 กุมภาพันธ์ 66 FC ทุกท่านจงโชคดี นี่อีก3คู่ ให้ซื้อบนบวกล่างแต่ตัวที่ชอบตัวนี้คือน่าจะ ไปบนหรือล่างไม่รู้แต่ชอบส่วนตัวคือ36นี้ ชอบไปข้างล่าง ฮะเด่นไปด้านล่าง นี่คลิกให้เห็นดูไปด้วยกัน นี่นะ คลิกไปด้วยกัน ซื้อหวยแล้วก็ต้องกลับด้วยแต่ในส่วนตัวก็คือถ้าหลักสิบมันมาก็คือ8กับ3หลักสิบ นะ มี8กับ3ข้างบนใครชอบ3ตัวก็เล่น3ตัว เล่น3ตัวไป4 9 6หลักร้อยคือ8กับ4แต่ทั้งช่องจับให้เป็นแค่4เลขวิ่งเงินล้านคือ วิ่ง3กับ6คือเราจะเน้นไปได้แค่3กับ6เข้ามาไลค์ก็คอมเมนต์มาเด้อ FC เรา มันจะมี85 85นี่ถ้าจะเป็นหลักสิบ85 85เป็นบนล่างก็ได้73เป็นบนล่าง73 37หรือ3663นี่ก็เป็นไปได้ ตรงด้านล่างนี้จะเป็นเบอร์โทรทางช่อง ทางช่องสายเขมรพารวย นะ0923427239นะ ใครชอบหลักร้อยหลักร้อยนี่ก็ใครชอบเลขวิ่งก็คือวิ่ง 4 กับ 8ใครชอบวิ่งก็วิ่ง3 กับ 6ย้ำอีกรอบหนึ่งคือ3 กับ 4มาด้วยกันช้า นะ3 กับ 4นี่มาด้วยกันช้าแต่เราชอบเราก็จัดไป แล้วก็ จัดไป นี่คือชอบส่วนตัว คือชอบ3 กับ 6เนี่ยภายใน 96 496หรือ85 36 73 37 63 36แล้วก็8558 9669ตัวตรงก็ให้เราเล่น นะตัวกลับก็ให้เราเล่นบนบวกล่างไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาล เผื่อยังจะไม่ได้พลาดคลิปท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทั้งช่องทุกท่านจงโชคดี มีความสุขถูกหวยรวยเบอร์ ตลอดการปรารถนาสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จทุกประการ